สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาทำมันฝรั่งบด หรือว่า mashed potato อันนี้มันฝรั่งสมศรีเอาไปต้มให้สุกก่อนนะคะ เอาไปต้มให้สุกก่อน แล้วก็เอามาปอก ปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ สูตรไผสูตรมันเนาะ อันนี้สูตรสมศรี บางคนเขาก็ไม่ปอกเปลือก บางคนเขาก็ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไปต้มก็มีเนาะ แต่มันสมศรีคิดว่ามันจะเสียรสชาติ ก็เลยต้มเป็นลูกเลยเจ้า เสร็จแล้ว เราก็สับหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็เอาเนยลงไป ใส่ในหม้อนี่ นี่เห็นปะ ตั้งไฟให้ร้อน ถ้าไม่มีเนยก็ใส่น้ำมันได้นะคะ กระทะปุ้นเป็นเบคอน สมศรีจะกินกับเบคอนนะวันเนี้ย ถ้าใครไม่มีเบคอนก็หมูสามชั้นทอดก็ได้เจ้า กินกับพริกน้ำปลา ส่วนสามารถให้เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดีนะคะ อร่อยค่ะ ลองทำดูเนอะ อันนี้สมศรีจะมาทำหื้อผ่อเนาะ ทำให้ดูนะคะ นี่ มีคนขอมา สมศรีก็จัดหื้อเนาะ สมศรีต้องทำสองกระทะพร้อมกัน เวลามันสุก มันจะได้สุกพร้อมกันเนาะ อันนี้หอมหัวใหญ่กับเนย ผัดให้เหลืองเลยนะคะ ผัดให้หอมหัวใหญ่เหลืองเลยเนาะ มันจะได้หอมหอม หอมหัวใหญ่ ถ้าใครไม่มีเนยก็ใส่น้ำมันก็ได้ค่ะ ถ้าพูดภาษาเหนือคนไทยก็ไม่รู้เรื่อง ถ้าพูด ก็ขอพูดภาษาไทยและภาษาเหนือปนกันก็แล้วกันเนาะ <laughs> ขอโทษด้วยนะเจ้า อันนี้สมศรีก็จะผัดให้เหลืองเลยเนาะ หอมหัวใหญ่อย่างเดียวนะคะ กับเนย เสร็จแล้วเราก็จะเอามันฝรั่งที่เราปอกไว้ใส่ลงไป สมศรีหาที่บดก่อนนะ สมศรีจะใช้ มันจะมีที่บดของฝรั่งอะ่ะ สมศรีก็จะบด บด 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 มันง่ายๆนะคะ มีคนขอมา สมศรีก็จัดหื้อค่ะ มันฝรั่งบด สามารถไปหื้อลูกกินได้นะคะ เราไม่ได้ใส่พริกข้างในเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่พริกไทย ก็เสร็จแล้วเจ้า มันง่ายๆ ลองทำตามสมศรีดูว่ามันอร่อยนะ ลองดู มันหอม หอมหัวใหญ่ ผัดหอมหัวใหญ่หื้อเหลือง กับเนย หรือว่าน้ำมันก็ได้ แต่คุณสามีเขาชอบ เขาก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไป แต่สำหรับสมศรี สมศรีไม่ใส่นะคะ
มันฝรั่งบด Mashed kartofler กับเบคอน คุณสามีเปิ้นใส่พริกน้ำปลา
Now put chili. I think that's very nice. Put chili inside.
อร่อยเหรอ
Mm.
ค่ะแม่ มึงก็นั่งอยู่ให้หมูแม่อุ้มแต่มาหาแม่แล้วมาค่ะแม่มา ตายแต่ มา You want to be something? What's wrong? อุ้มจำแป้แล้วแม่ มึงจะอุ้มแป้แล้วลูก ชิดดำ You ไม่อร่อยเหรอ
อร่อย
You keep quiet.
Because I eat, enjoy it. It's very nice to put chili on.
โอเค เฮ้ยอีก ฮัลโหล เออตั้งกล้องจะอีมันก็หันหมดเลยเนาะ แต่มันยังไม่ค่อยหันใกล้แต่ได้หันปะ ฮัลโหลหมูหมูขยับมาตรงนี้สิลูกมา อยู่เอาไหม You hungry ไหม ผม make chicken for you. You want chicken? Hello เอ็นไก่ เดี๋ยวแม่กินสักกำก่อน ขอกินแป๊บหนึ่งใส่พริก อันนี้คุณสามีมันเอาครีมใส่จริงๆเราสมศรีมันชอบเลยใส่ครีมอะสมศรีว่ามันแจะ มันต้องใส่ครีมกันเลยเจ้า มีคนขอมาก็จะทำให้นะคะ
You don't like when I put cream?
กินกับน้ำพริกน้ำปลาหม้อขนาด คุณสามีว่าอันละ
You know what this is called?
เพราะว่า
This potato and bacon.
ไทยแรงฤทธิ์เหรอ
No, in English, burning love. In Danish, brændende kærlighed.
พอภาษาอยากไปยังอ่ะ What you say again?
Brændende, something burning.
อืม
Love, kærlighed.
โอเค
Brændende kærlighed.
กินกับพริกน้ำปลาหม้อ Nice with chili.
Yeah, it's nice with chili, huh?
อืม <laughs> แล้วกระลูกมันห่อน อันนี้ไก่นี่มันได้ใส่อย่างสักอย่างอ่ะเอาเข้ามา เดี๋ยวก่อนนะบอย เวทมันห่อนอยู่ ปีกไก่ อาทิตย์หนึ่งให้กินข้างหนึ่ง อร่อย อร่อย เอา เอาเลย ต้องรอนั่งคนละฝั่ง ทางฝั่งเดียวกันได้แล้วคบกัน อีหมูมันขาง
Who you think go pee on my carpet? On the floor?
ไม่รู้ Who you think? Sorry, you want more chili ไหม
Oh, it's okay.
I cut for you ไหม
Let me just take the rest there. You want more?
No.
And then this is okay.
Okay. เดี๋ยวก่อนนะลูกมันห่อนอยู่เดี๋ยวก่อนแม่ห่อนพี่เกนห่อน ทุกคนจะถามว่าเออหมากินบนโซฟามันเปี้ยนกะเปี้ยนเจ้าแต่ซักเอาโซฟาก็ซัก ซักหมดที่สุดเลย มีเครื่องซักโซฟานะคะ เอามา วาสนาดีแตกมึงเนี่ยบ่ What?
What?
ทำง่ายๆ มันฝรั่งบด แมทกระต๊อฟ้า บางตีเปิดก็ใส่ ครีม แต่สมศรีมักครีม คุณสามีเป็นใส่ครีม ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เจ้า ไม่ต้องใส่ก็ได้ อร่อยละ คะแนนเจียวหัวหอมให้มันเหลืองๆ อร่อย
อร่อย ต้องแกะกระดูกออกเถอะ เป็นกระดูกข้างคอ